เตือนภัยคนที่ชอบไปนอนพักโรงแรม หรือคนที่ไปเที่ยวที่ต้องนอนโรงแรมบ่อยๆ ข่าวออกสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนสำหรับสายเที่ยวที่ชอบไปพักในโรงแรมต่างๆ มีนักท่องเที่ยวเขาไปนอนโรงแรมแล้วเขาก็สังเกตว่า มันมีกล้องแอบติดอยู่ แล้วมันติดไว้เนียนมากเลยนะ มันติดไว้ไหนรู้ไหม มันติดอยู่ในนาฬิกา นาฬิกาฝังผนัง ฟังไม่ผิดฟังไม่ผิด มันติดอยู่ในนาฬิกาจริงๆ แล้วมันติดตรงส่วนไหนของนาฬิการู้ไหม มันติดอยู่ในตัวเลข ตัวอักษรตัวเลขสีดำๆอ่ะทุกคน มันแนบเนียนมากเลยนะ แล้วไอ้นาฬิกาผนังเนี่ยมันติดอยู่ในห้องน้ำ โชคดีที่ว่าเขามีไฟฉายแล้วเขาก็ใช้ไฟฉายฉายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็คงสำรวจในห้องอะนะ แต่บังเอิญมันไปเจอเอ๊ะ อะไรเอ่ย พอเข้าไปดู เฮ้ย นี่มันกล้องนี่หว่า โดนแอบถ่าย ใครสายเที่ยวที่ไปนอนโรงแรมนะ ต้องระวังนะ สำรวจด้วยนะว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แล้วก็เคล็ดลับก็คือว่าวิธีการสำรวจกล้องว่าโดนแอบติดตรงไหนไหม คุณก็กดเปิดมือถือเลยนะ ถ่ายวิดีโอ เปิดเลย โหมดวิดีโอแหละ แล้วก็ส่องไปตามมุมต่างๆ ตรงที่คุณคิดว่า เอ้ย มันจะมีอะไรผิดปกติไหม เพราะว่ากล้องมือถือเราเนี่ยมันสามารถจับสัญญาณอินฟราเรดได้ ไอ้พวกกล้องต่างๆ นานาที่ติดอยู่เนี่ย เราใช้มือถือเปิดโหมดวิดีโอนี่มันจะเห็นเลย เออ มันจะเห็นเป็นแสงเว็บๆๆๆเหมือนแสงเวลาเราเอามือถือถ่ายแล้วบังเอิญไปเจอกล้องอะไรเงี้ย เออ พวกไปนอนโรงแรมมันต้องระวังนะ ใครมีประเด็นอะไร ใครมีข้อคิดเห็นยังไงข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะทุกคนนะ พบกับสินค้าสุดคุ้มใน Shopee คลิกได้เลยที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน คุณจะได้พบกับสินค้าสุดยอดโปรโมชั่นที่คุณไม่เจอที่ไหนมาก่อน มีพิเศษเฉพาะลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมเท่านั้น กดคลิกเข้าไปได้เลย อยากได้สินค้าอะไรก็กดพิมพ์ค้นหาได้เลย ถูกสุดๆแน่นอนจัดไป